เครื่องซักผ้าไม่ต้องวางพื้นก็ได้ เมื่อก่อนแค่ก่อผนังซ่อนท่อน้ำไว้เฉยๆ แล้วแบ่งส่วนซักล้างเป็นชั้นบนล่าง กลายเป็นเสียพื้นที่ไปเปล่าๆ วางเครื่องซักผ้าติดพื้น ก้มหยิบผ้าทีก็ปวดหลัง ยังไม่รวมโอกาสที่น้ำรั่วซึมจนพังตู้ ลองปรับแบบนี้ดูค่ะ หนึ่ง เปลี่ยนท่อน้ำจากฝังพื้นไปเป็นฝังผนัง เว้นตำแหน่งท่อน้ำเดิมไว้เป็นท่อน้ำสำรอง ใช้โครงเหล็กสี่เหลี่ยมวางฐาน ด้านนอกปูกระเบื้องให้เรียบ ฝั่งหนึ่งติดอ่างล้างมือแบบฝังในเคาน์เตอร์ อีกฝั่งวางเครื่องซักผ้ายกสูง ซักผ้าได้โดยไม่ต้องก้ม สอง เผื่อปลั๊กเพิ่มอีกช่องกับท่อน้ำเข้าออก ติดตั้งจุดชาร์จหุ่นยนต์ดูดฝุ่น ข้างๆทำลิ้นชักเลื่อนได้ เก็บอุปกรณ์ของใช้ของหุ่นดูดฝุ่นได้พอดี สาม ใต้เครื่องซักผ้าทำลิ้นชักสองช่อง ตรงกลางทำถาดเลื่อนเข้าออกได้ ใช้วางตะกร้าเพิ่มความสะดวก สี่ ขยายขอบประตูออกอีก ยี่สิบ เซนติเมตร ไม่ต้องล้อมท่อแบบเดิม แต่ทำเป็นตู้ built-in แทน ด้านในแบ่งชั้นตื้นเล็กต่างกัน ด้านบนไว้เก็บของสต็อกทั่วไป ตู้ตื้นใช้แขวนของชิ้นเล็กๆ ตู้เล็กติดราวแขวนแบบดึงออกได้ แขวนไม้กวาดและม็อบให้เป็นระเบียบ พื้นที่ถึงเล็กก็ใช้ได้คุ้ม ห้า ด้านบนติดตู้ลอย ใส่ของจุกจิกกับอุปกรณ์ซักผ้า ตรงกลางติดราวตากผ้าแบบดึงออกมาได้ ใช้แขวนชุดชั้นในหรือผ้าเล็กๆ เก็บราวได้เมื่อไม่ใช้งาน มุมซักผ้าแบบนี้ใช้ซักผ้าเก็บของและตากผ้าได้ในที่เดียว กดเข้าโปรไฟล์ดูไอเดียแต่งห้องเพิ่มเติมได้เลยค่ะ